ครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมก็พบกับผมบูม channel แล้วกันนะครับผมก็คลิปนี้นะครับก็มาฉลองห้าสิบคลิปหน่อยแล้วกันนะครับผมกับช่องใหม่ผมบูม channel แล้วกันนะครับ อ่าครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ภูมิใจมากๆเลยนะครับผม สำหรับตัวผมเองนะครับผมก็ห้าสิบคลิปนะครับผมกับช่องใหม่ผมนะครับบูม channel นะครับ ก็หลังจากที่เหตุการณ์ช่องเก่าผมบินไปแล้วเนาะก็คือบูมรอยยิ้มที่สดใสนะครับ ก็สิบห้าเดือนที่แล้วนู่นนะครับผม นะครับก็หลังจากที่ผมเลยต้องไปเริ่มจากศูนย์ใหม่หมดเลยก็คือไม่ว่าจะเป็นกระจายข่าวช่องเก่าผมบิน วิ่งหา sub เอ่ยนะครับ วิ่งไปดูไลฟ์สดอะไรพวกเนี้ยไปเม้นบ้างอะไรเนี่ยกระจายไปเลยนะครับผม กระจายข่าวนะครับ แล้วก็รวมถึงผมไม่แชร์คลิปไลฟ์สดด้วย นะครับผม ก็คือทั้งคลิปใหม่เอ่ยลงไปเริ่มนับหนึ่งใหม่หมดเลยนะครับ วิ่งหา sub ก็วิ่งหา sub ใหม่เก็บชั่วโมงใหม่อีก นะครับ รู้สึกว่าต้องไปเริ่มใหม่หมดเลย นะครับ ก็ถือว่าถือว่าเป็นเรื่องที่เพราะหลายคนก็เสียดายช่องเก่าผมแหละ ก็ผมเข้าใจว่าเออทุกคนก็คิดถึงช่องเก่าผม รู้แหละโอเคครับผมก็ ก็ถือว่าไปขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณทุกๆคนเลยนะกัน ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับพี่คิด วาย ที ดี เลย ทั้งคนในกลุ่ม Messenger เอ่ยไม่ว่าจะเป็นท่านแจ้ คุณเบส เอ่อแล้วก็อานะด้วยหลายๆคนเลยนะครับ โอเค แล้วก็เรามีพี่คิด วาย ที ดี ด้วยที่ให้กำลังใจผมช่องใหม่ผมเป็นคนแรกนะครับ ก็รวมถึง รวมถึงทุกคนเลยนะครับผมทั้งแฟนคลับเก่าช่องเก่าที่เคยกดติดตามช่องเก่าผมก็ทุกคนเลยนะครับผมทั้งพี่ป้า ลุงป้าน้าอาตายายโอ้ เพียบนะครับผมส่วนใหญ่เป็นผู้ใหญ่ทั้งนั้น ผู้สูงอายุกันทั้งนั้น ผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยเพียวๆเลยนะครับผม ส่วนใหญ่ที่คอมเมนต์คอมเมนต์จะเป็นผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนเลยที่มาให้กำลังใจผมก็แล้วกันนะครับที่กดติดตามช่องใหม่ผมนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่เข้าใจช่องเก่าผมด้วยช่องเก่าผมบินด้วย นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนเลยแล้วกันนะครับก็ ขอบคุณที่ผม อาจจะอธิบายวนไปวนมาก็ผมขอโทษด้วยแล้วกันครับ อาจจะไม่เข้าใจก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะโอเคครับ ก็หลายคนก็เข้าใจแล้วก็ขอบคุณทุกเข้าใจที่เหตุการณ์ช่องเก่าผมบินกันแล้วกันนะครับ ก็ก็เข้าใจผมแล้วว่าผิดกฎนะครับก็ตามนั้นแล้วเนาะ ผมไปคิดพูดกับ YouTube ละนะครับผม ครับก็ถือว่าห้าสิบคลิปก็มีผมลงคลิปก็ได้เปื่อยอยู่นะครับ คลิปกลุ่มคลิปเก่าคลิปดองนะครับผมก็โทรคุยในกลุ่มโปรเจกต์เก่านะครับโปรเจกต์ใหญ่เก่านะโปรเจกต์โปรเจกต์เก่านะครับ แล้วก็รวมถึงเราทำไปแล้ว big project นะครับ เออโปรเจกต์ใหญ่นี่แหละก็คือที่มีโคคุยในกลุ่มทุกคลิปอะตอนทำช่องเก่าผมอะสมัยช่องเก่าผมอะนะครับผมสองร้อยกว่าคลิปอะนะครับ ตอนนี้คือคือเราทำแล้วก็ช่องเก่าผมปิดไปแล้วแล้วก็ เออตอนเนี้ยผมทำคลิปแมวใหม่แล้วก็คือเป็นคลิปแบบว่าที่ไม่มีคำคำสุภาพไม่มีคำหยาบคายเลยเอาง่ายๆนะครับเพราะผมเป็นคนปกติแล้วผมเป็นคนที่ผมไม่ค่อยพูดคำหยาบอยู่แล้ว นะครับใครๆก็ชอบกันเนาะผมชอบคือทุกคนก็ไม่ชอบพูดคำหยาบคายแล้วก็ขอโทษขอโทษด้วยแล้วกันนะแล้วก็ขอโทษแทนทุกคนคนในกลุ่มด้วยนะที่อาจจะมีคำหยาบคายบ้างนะครับ นะครับผมก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะขอโทษแทนแทนครับแทนพวกเขาด้วยแล้วกัน นะครับผม ก็ถือว่าขอบคุณที่มาให้กำลังใจผมแล้วกันนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนบนเวทีด้วยที่ เอ่อรับผมขึ้นเวทีก็แล้วกันนะครับเปิดโอกาสเลยนะขอบคุณทุกคนเลยแล้วกันทุกบ้านเลย หลายบ้านเลยแล้วกันนะครับขอรวมภาพรวมเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่มาเติมบ้านผมบ้านไปผมมันเยอะแยะมากมายไกลกองเลยแล้วกันนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมก็จะสี่ร้อยซับแล้วนะ ก็ถือว่าเรื่องดีนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลย หลังจากนี้ก็ เดี๋ยวผม ผมจะ ให้คนดูบ้านใครหรือไปไม่ทั่วถึงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่ารวยประแจเยอะมากไม่รู้จะไปบ้านไหนดีตอนเนี้ย นะครับ เออก็ตามนั้นเนาะหรือไม่ว่าจะตามข่าวเรื่อง ในกลุ่ม Messenger เออเพราะว่าตอนนี้สงครามสี่ก็จะจบละ นะครับ จบภายในไม่กี่วันก็คือ วันพรุ่งนี้ก็ อาจจะจบละ นะครับผมอย่างเป็นทางการแล้วก็ วันที่ห้า คือวันมะรืนนี้อะ ก็ ก็จะลากลุ่ม Messenger ละ เพราะว่ามีการเสียท่านแจ้นี่แหละท่านไก่แจ้เลยนะครับผม ก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยแล้วกันที่มาให้กำลังใจผมกันแล้วกันเนาะก็ช่วงนี้อาจจะแบบ ขยันลงคลิปบ่อยหน่อยแล้วกันนะครับ ขยันลงคลิปบ่อยนิดนึงนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะ ก็ต้องขอขอขอบคุณด้วยจากทุกคอมเมนต์เลยแล้วกันนะครับ จะเป็นคอมเมนต์น้อยหรือคอมเมนต์เยอะก็ผมไม่สนใจหรอก นะครับผมผมไม่ให้นะผมไม่สนใจหรอก จะบอกให้ อาจจะขออภัยกับผู้อ้วนไปไปวนมาไปอ้วนไปวนไปมาด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมนึกไม่ออกจริงๆอาจจะ ลนๆไปหน่อยนะครับ ก็แล้วกันเนาะ โอเคแล้วผมก็ ตอนนี้พัฒนาช่องไปเยอะมากเลยช่องใหม่ผมนะครับผมก็จะสอนอาทิตย์ละ ทีวีไปหาซับเอยอะไรเงี้ย นะครับผม ก็ถือว่ามีการช่วยร้องขึ้นร้องขึ้นบนเวทีร้องเพลงบ้างอะไรเนี่ยก็เนาะอืมนะครับผม คลิปนี้นะครับก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ให้กำลังใจผมแล้วกันนะครับ ก็ฝากไปกดติดตามช่องใหม่ผมด้วยกันแล้วกันนะครับผม นะครับผมอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมก็ สวัสดีคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็สวัสดีครับ